ด้วยรูปทรงดีไซน์ตัวนี้กว้างก็จะใหญ่ขึ้นมาอีก กว่ารุ่นที่แล้วนะครับ ตัวนี้การทำงานไม่แตกต่างจากตัวรุ่นที่ผ่านมาแต่ มันเด่นตรงที่ว่ามันสามารถพับนวดตรงน่องได้ และก็ เพิ่มลูกกลิ้ง ลูกกลิ้งก็คือลูกกลิ้งช่วงนี้ช่วงน่องลองลูกค้าลองดูเนี่ยเราเปิดนวดปุ๊บ สังเกตการทำงานตัวนี้นี่ลูกกลิ้ง สำหรับคุณผู้หญิงที่ใส่ส้นสูงหรือมีปัญหาเกี่ยวกับปวดช่วงต้นขาตัวนี้จะช่วยบำบัดของลูกค้าได้ พร้อมกับตัวหมวดที่ใส่ก็เป็นระบบถุงลม แบบนี้ มันก็จะมีตัวถุงลม บีบตั้งแต่ช่วงเอว แล้วก็ต้นขา การทำงานตัวนี้ แล้วก็ล่องลูกนวด ลึก นะครับ ก็คือคนลูกค้า ที่ต้องการพักผ่อนหรือว่าอยู่ที่บ้านอยากได้เก้าอี้นวดแต่ราคาย่อมย่อมไม่ได้ถึงแสน ตัวนี้แนะนำนะครับแนะนำตัวขายดีแล้วก็ตัวนี้มีฟังเพลงบลูทูธได้นะครับ แล้วอีกจุดหลักสำคัญตัวนี้มันสามารถนั่งโยกไปเหมือนอารมณ์เหมือน armchair เหมือนแบบชิงช้าได้นะครับโดยที่เราทำสลักข้างหลังแบบนี้ นะครับมันจะมีสลักตัวหนึ่งสามารถถอดออกมาแล้วก็สามารถโยกแบบนี้ได้ ตัวนี้สบายมากครับผม เวลานวด นี่ มันจะโยกเป็นตั้งเหมือนเก้าอี้โยกไม้ สบายเปิดในการนวด
ไม่มีรีโมทนะตัวนี้
ตัวนี้รีโมทจะอยู่ติดกับตัวเครื่องนะครับการสั่งงานกับปรับท่านั่งเราแค่บิดไปทางขวาก็จะปรับเอนนอน บิดทางซ้ายเพื่อปรับคันนั่งแบบนี้ ตัวนี้นอนได้ถึง170องศาเช่นกันเป็น Zero G นะครับก็คือการท่านั่งแบบที่ปรับสภาพแรงงานโน้มถ่วง ทำให้คนที่นั่งนวดรู้สึกสบายแล้วการกดเส้นจะลงได้ถึงเต็มจุด ก็คือเข้าถึงคนที่เส้นจมเส้นลึกสะบักติดหรือออฟฟิศซินโดรมตัวนี้เหมาะ แถมโยกแบบนี้ได้ด้วย แบบนี้ ดีไซน์สวยงามพื้นที่ ตัวค่อนข้างเล็กสบาย นะครับ
วัสดุเป็นอะไรครับ
วัสดุตัวนี้เป็น PVC สังเคราะห์นะครับลูกค้า แล้วก็ทนต่ออายุการใช้งานวิธีดูแลรักษาก็ง่ายใช้พวกแว็กซี่สเตคีนอะไรก็ได้ครับน้ำยาทำลายพื้นผิวหนังได้หมด แบบนี้ แล้วก็จะมีช่องเสียบ USB นะครับช่องเสียบ USB สำหรับคนที่ต้องการชาร์จแบตมือถือระหว่างการนวดนะครับแล้วก็จะมีช่องวางมือถือสามารถเปิดเชื่อมต่อลำโพงได้ นะครับ นี้ เกิดการโยก คราวนี้ ตัวนี้จะมีสีเดียวนะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับถ้าสต็อกเราตอนนี้นะครับเดิมจะมีอยู่2สีเป็นสีเทา แต่ตอนนี้สต็อกที่มีก็จะเป็นสีน้ำตาลเท่านั้น ตัวนี้ขายดีครับมา ต้องรีบจองเพราะของมีจำกัดนะครับขายดีมาก แล้วเราก็พับอย่างนี้ถ้าเกิดนั่งเราไม่อยากถ้าเราไม่ต้องการนวดเราก็แค่เปิด แบบนี้นั่งเป็นเก้าอี้นั่งเล่นพักผ่อนดูหนังฟังเพลงอยู่บ้านได้โดยที่เราไม่ต้องเปิดนวด แบบนี้สบายๆ